สวัสดี FC ธรรมะนะล่ะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่อยู่ช่อง จุดสายด้วยนะครับสวัสดีครับครับแม่ๆด้วยครับสวัสดี FC ธรรมะน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับว่าบรรยากาศ อยู่บ้านนะครับผมพ่อแม่ FC ธรรมะน่ารักทุกท่านทุกคนครับวันนี้อยู่กับช่องโจสายเลยนะครับช่วยมากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับช่วยมาดูติดตามคลิปนี้กันด้วยครับผมจากช่องโจสายลุยนะครับผม บรรยากาศอยู่บ้านนะครับผมวันนี้ไม่ได้ไปไหนกันนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่ด้วยนะครับผมขอบคุณ FC น่ารักที่ให้เราคนนะครับที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวเราดูบรรยากาศกันนะครับนี่ กับหลังบ้านกันนะครับ สวัสดีครับพ่อพ่อแม่ด้วยครับสวัสดี FC ทั้งบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่โซนเจียวสายเลยนะครับ บรรยากาศอยู่หลังบ้านนะครับวันนี้นะครับผมสวัสดีพ่อพ่อแม่ด้วยสวัสดี FC นะ คนทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่กับช่องโจ้สายเลยนะครับวันนี้มาติดตามคลิปนี้มา กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม ตามคลิปนี้ก็ด้วยนะครับฝากช่องโจ้สายเลยด้วยครับขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ บรรยากาศหลังบ้านนะครับผมขอบคุณครับ จุบุจุบุจุบุนะครับผม ฝากฟังโจสายลุยด้วยนะครับผม